ปกติซื้อลอตเตอรี่บ่อยไหมหรือเสี่ยงโชคอะไรแบบบ่อยไหม
หนู หนูไม่ซื้อ หนูเป็นคนไม่ซื้อ
ไม่มีเลยเหรอ
หนูชอบซื้อเครื่องดื่ม
อ๋อคือซื้อแบบแต่งตัวออกกำลังกายอะไรอย่างนี้มากกว่า
<laughs> อ่าเครื่องดื่มเลยล่ะอาหารอะไรเงี้ย
อ่า
รู้สึกว่าเสียดายตังค์เฮีย รู้สึกว่ามันถูกยาก
เครื่องดื่มนี่คืออะไรพวกโปรตีนเสริมหรือ
<laughs> พวกโปรตริง <laughs> กินแล้วตริง
<laughs>
<laughs> ใช่ เฮียล่ะเฮียมีไหมเฮียมีซื้อไหมลอตเตอรี่เสี่ยงโชคไหม
ฮะ ลอตเตอรี่มีมีมีเพราะว่าเวลาสมมุติว่าเราได้ทะเบียนรถใหม่มาเราก็อยากจะ
ค่ะ นานๆครั้ง
ซื้อเลขเลขที่มันอยู่ใกล้กับทะเบียนรถเราอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าล่าสุดนี่นะครับคุณโก๊ะตี๋นะครับก็เจอชาวเน็ตเนี่ยเอารถทัวร์ไปจอดหน้าบ้านนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มีคอนเทนต์ที่คุณโก๊ะตี๋เนี่ยได้ทำในการซื้อลอตเตอรี่นะครับ ห้าหมื่น บาท
โว้ว
นะครับเรื่องของเรื่องก็คือคุณโก๊ะตี๋เนี่ยไปเตะบอลกับคุณภาคกุ้ง
ค่ะ
อ่าเตะกันไปเตะกันมาก็ไปแวะเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่ในร้านธรรมดานี่แหละอยู่ดีก็มีแม่ค้าขายลอตเตอรี่เนี่ยเดินถือแผงเข้ามานะครับแกก็อยากจะอุดหนุนนะนะอันไหนไหนจะอุดหนุนแล้วเอองั้นทำคอนเทนต์ขอเหมาเลยแล้วกันอ่าพอเหมาไปปุ๊บเนี่ยราคามันประมาณ
ค่ะ
ห้าหมื่น บาทเพราะว่าเขาเอาทั้งแผงอะเนาะ
โอ้โห ค่ะ
เออก็เลยทำให้มีชาวเน็ตเนี่ยนะครับเข้ามาแบบอ่านแล้วก็เครียดนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าทำไมเอาเงินพวกนี้มาใช้แบบนี้
อืม
ถ้าเกิดว่าครอบครัวตัวเองได้เงินตรงนี้ไปเนี่ยคงจะสบายไปตลอดทั้งเดือน
ค่ะ
เออเหมือนกับเสียดายที่คุณโก๊ะตี๋เอาเงินไปใช้ซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ ก็
แต่จริงๆเขาก็สนับสนุนรัฐบาลอยู่นะ
อืม
ก็ช่วยแม่ค้าอยู่นะ
ค่ะ
เออ
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวดราม่านะคะ ซึ่งด้านโก๊ะตี๋เนี่ยก็ออกมาอัดคลิปชี้แจงใน TikTok นะคะ แต่คิดว่าสิ่งที่ทำให้โก๊ะตี๋เจ็บช้ำน้ำใจเนี่ยคงจะไม่ใช่เพราะเรื่องดราม่าค่ะ
ทำไมฮะ
คิดว่าน่าจะเป็นเพราะการขาดทุนมากกว่า
<laughs> โอ้ไม่ถูกเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าซื้อไป ห้าหมื่น นะ แต่ว่าถูกรางวัลแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ แล้วก็ขาดทุนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะไม่รู้ว่าตอนนี้ลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกเนี่ย
เออ ขาดทุนสามหมื่นหก ครับ
ต้มหรือว่าทอดหรือว่ายังไงหรือเปล่าพี่โก๊ะตี๋ ต้องไปถามค่ะ
<laughs>
ตอนนี้อยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่โก๊ะตี๋
สวัสดีครับคุณโก๊ะตี๋
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่เพชรจ้าด้วยครับ อาจารย์แล้วก็สวัสดีพี่เป็กกี้ด้วยครับ
ค่ะพี่โก้เรื่องราวมันเป็นยังไงทำไมเราถึงควักเงิน ห้าหมื่น บาทซื้อลอตเตอรี่พี่
ก็ไม่มีอะไรครับ ปกติเนี่ยใน ใน TikTok หนูเนี่ยหนูหนูจะ นานๆสองงวดสามงวดหนูจะเหมาอย่างเงี้ยทีนึงแล้วก็ คนใน TikTok ก็จะมาถามว่า ถูกไหม
เออ
ถูกไหมตรวจให้ดูหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
ก็จะมีก่อนอันนี้ก็จะมีถูกบ้างนะครับ ขาดทุนบางทีก็งวดละสองพันสี่พัน หกพันก็มีถูกสองตัวบ้างอะไรเงี้ยถูกอยู่บ่อยๆนะฮะบางงวดก็ไม่ถูกเลยก็มี
ค่ะ
แล้วมีมีกำไรบ้างไหมพี่โก้เคยไหม
เคยมีกำไรครั้งหนึ่งครับ
กำไร
แต่ว่าครั้งเดียว
ครั้งเดียวในชีวิต
พี่โก้พี่โก้เคยซื้อลอตเตอรี่หนึ่งหนึ่งครั้งเนี่ยแบบเงินเยอะสุดเลยเท่าไหร่คะ
ก็ล่าสุดนี้แหละครับห้าหมื่นกว่าบาทครับ
อ่
อ่ารอบนี้แหละคือร
ห้าหมื่นนิด
า
อบที่เยอะสุด
อ่ะแล้วแล้วคิดยังไง
ๆใช่ครับปกติ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยปกติเวลาหนูเหมาเนี่ยพี่พี่พี่เพชรจ้าพี่พิกกี้คือเวลาหนูเหมาเนี่ย มันจะเป็นเจ้าเดียวใช่ไหม
อ่า
เหมาคือใกล้วันหวยออกล่าสุดเนี่ยหนูไปเตะฟุตบอลกับทีมมาลาบอยเอฟซีก็ไปเตะหาเงินการกุศลให้กับน้องๆที่โรงเรียนได้แสนสองหมื่นห้าพันบาทก็ให้โรงเรียนไปหมดเลยทีนี้ ขากลับมาก็แวะกินข้าวกัน ก็แวะกินข้าวก็บอกเฮ้ยพี่ผ้าเฮ้ย นานแล้วเว้ยหนูไม่ได้เหมาลอตเตอรี่ก็เลยบอกเฮ้ยไอ้จ๊อบถ่ายดิบอกให้หลานถ่ายถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอดิก็เลยเรียกลอตเตอรี่เข้ามา แล้วก็ถามไปว่าอ่ะ มัดรวมมาเลยแล้วก็บอกมัดรวมมาเลยเท่าไหร่เขาบอกอุ้ยพี่เหมาเลยเหรอได้แหมพรุ่งนี้จะออกใกล้จะออกแล้วไม่เป็นไรถือว่าช่วยน้องแล้วกัน
ค่ะ
ก็กำลังระหว่างที่คนนั้นกำลังดึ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 งก็จะมีตัวละครตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าดึงเข้ามาเหมือนเข้าแถวมาเด็กเด็กโรงเรียนที่มารับนมอ่ะ
ค่ะ
<laughs> คือยืนเข้าแถวแบบเรียงพืชเลย แล้วเราก็แบบฮะ อะไรเนี่ย คือก็เลยต้อง
โถ
อ๋อ อ๋อคนขายลอตเตอรี่มาหลายเจ้า
เหมาเจ้าแรกแล้วก็เจ้าอื่นก็คนละสองชุดสามชุดอะไรเงี้ยเขาบอก
ค่ะ
พี่ช่วยผมหน่อยครับผมขายไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเราก็
เออ
เราก็ช่วยไปก็เหมาไปสุดท้ายพอคิดมาก็ประมาณห้าหมื่น
ตกใจไหมพี่พอเหมามาแล้วโหยอดนั้นอ่ะห้าหมื่นอ่ะ
ตกใจครับล่าสุดเนี่ยหนูเคยเหมาที่ฉะเชิงเทรา
ค่ะ
สามหมื่นนิดๆแต่นั้นน่ะถูกสองตัวแล้วเยอะด้วย
อ่า
ค่ะ
คืออันนั้นน่ะมันมีอยู่ปึ้งหนึ่งสิบใบ
ค่ะ
ถูกสองตัวแล้วมันโชคดีเหลือเกินคือเมียหนูเนี่ย พอหลังจากซื้อเหมากินข้าวกินข้าวกันกันกินข้าวต้มกันกับเมียกับลูกน้อง แต่ปุ๊บเขาบอกปีหนูขอชุดหนึ่งนะแล้วมันหยิบชุดสิบใบไปเมียหนู
ค่ะ
ปรากฏว่าไอ้สิบใบน่ะ
เมียถูก
ถูกสองตัวหมดเลย
โอ้โห
แสดงว่าปึ้งที่อยู่กับเราไม่ถูกแต่ปึ้งที่ถูกอยู่กับเมีย
คือของหนูเนี่ยเป็นใบใบหนึ่งสองใบใบหนึ่งสองใบแต่เมียนี่เขาหยิบเหมาปึ้งไป
อ่า
อ่านี่ไงเป็นที่มาครับว่า สำหรับเมียถูกเสมอ
<laughs> แต่ว่าไอ้
<laughs>
คือหนู
รอบไอ้รอบค่ะไอ้รอบเนี้ยห้าหมื่น
และมีการมาเยอะเย้ยด้วยปีหนูถูกสองตัวนะบอกน้ำตาลกู
ค่ะ <laughs> แต่
โทษนะน้ำตาลกู
ค่ะ
คือถ้ารวมกับที่ที่กวางถูกด้วยเนี่ยก็ขาดทุนประมาณสองพันสี่พัน
ในรอบนั้นแต่ว่ารอบนี้ตอนเราจะเหมาเนี่ยเราก็กะว่าคนเดียวแต่ทีนี้ต่อแถวซะเยอะแล้วก็ดึงออกมาหมดแล้วไอ้เราก็เท่ซะด้วย
ในรอบนั้น
อ่ะแล้วอย่างนี้
แล้วเราก็รับปากไม่หรอกเราก็สงสารเขาแหละบางคนเขาก็
ค่ะ
เข้าใจแหละว่าบางทีเขากินแค่ค่าค่าแต่ละใบแต่ละใบไม่เท่าไหร่ใบหนึ่งสองบาทใบละห้าบาทอะไรเงี้ยกว่าเขา
ค่ะ
อ่า
จะเดินขายได้สักห้าใบสิบใบเนี่ยมันก็ลำบาก
อ่าพี่โก้ครับแล้วอย่างประเด็นที่แบบเราซื้อมาหลายครั้งไม่เคยมีดราม่าเลยแต่งวดเนี้ยทัวร์มันมาลงว่าแบบ พี่โก๊ะซื้ออย่างเงี้ยแบบใช้เงินเยอะเกินไปแบบเนี้ยมีมีความรู้สึกยังไงบ้างกับคอมเมนต์พวกเนี้ย
ก็ไม่ได้มีความรู้สึกยังไงหนูก็ตอบเขาไปหนูตอบเขาไปแล้วบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนูก็ไม่ได้ลูกหนูไม่ใช่ลูกท่านเจ้าสัวนะ หนูไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองเขาบอกว่าเขาก็เมนว่าเงินห้าหมื่นบาทถ้าสำหรับผมเนี่ย ชีวิตผมดีขึ้นเลยนะครับพี่โก
อืม
เออสำหรับสำหรับผมเนี่ยลูกเมียผมคงดีขึ้นกว่านี้ชีวิตผมดีขึ้นกว่านี้หนูก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วหนูก็เป็นคนจนมาก่อน กว่าหนูจะมาเหมาลอตเตอรี่ได้ห้าหมื่นทุกวันนี้ได้อะหนูก็ทำมาเหมือนกันหนูไม่ใช่ไม่ทำหนูไม่ได้พิมพ์แบงค์ได้เองและที่สำคัญคือถ้าหนูมีเวลาว่าง
อืม ค่ะ
หนูจะเอาเวลาว่างของหนูเนี่ยไปทำงานหาเงินไม่ได้เอาเวลาว่างมาพิมพ์น้อยใจตัวเองตัดพ้อตัวเองหรือว่าไปกันนักแหน่คนอื่น ก็แค่นั้นเอง
อืม
อ่า
อ่ะก็ถูกต้องนะคะ
อ่ะหนูหนูหนูก็พูดความจริงว่าหนูก็ไม่ได้เป็นลูกเจ้าสัวเมื่อไหร่ล่ะหนูก็ทำงานแลกเงินมาเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่า หนูแค่อยากอธิบายให้เขาฟังว่าหนึ่งการที่หนูเหมาแบบนี้หนูไม่เหมาทุกงวดพี่เพชรจ้า
ค่ะ
สองงวดสามงวดทีจะเออจะเหมาทีนึงก็คือคึกขนองก็เหมาทีบางทีก็แปดพันหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นแปดบางทีก็ถูกสองตัวสามตัวแล้วแต่
ไอ้รอบนี้เราก็ไม่ได้เจตนาจะเหมาห้าหมื่นหรอกแต่มันมาซะแล้วตัวเย็นไปแล้วต้องจ่าย
มันมาเยอะแล้วเราเลยเราก็เลยแบบเราก็เป็นคนที่สงสารคนก็เลยแบบช่วยคนนี้สองชุดสามชุดแล้วก็บอก เขาบอกเราบอกว่าหยิบมาชุดหนึ่งอ่าคนละสองชุดแล้วแบบพ่อพ่อค้าแม่ค้าก็รู้เยอะไอ้หยิบชุดสิบใบ
เออ
สี่คนนี่ก็ชุดละสองพันหกสองพันหกสองพันหกคิดดูสี่คนเท่าไหร่แล้วหมื่นกว่าบาท
เออค่ะ
อ่า
พี่โก้อยาก
นั่นแหละเราก็เลยแบบหนูไม่ได้ซีเรียสอะไรคือถามว่าหนูถูกหมื่นสี่ขาดทุนสามหมื่นหกขาดทุนไหมขาดทุนแต่หนูคิดง่ายๆว่า
ค่ะ
ชีวิตหนูเนี่ยเคยเอาเงินไปเอาเงินไปทำอีเหล็กขีขามากกว่านี้เยอะแยะ สิ่งที่หนูคิดนะก็คือหนึ่งหนูช่วยพ่อค้าแม่ค้าสองหนูได้ลุ้น ถูกป่ะ
อ่าได้ลุ้นได้ลุ้น
เออ เอาถ้าถูกเลยหนึ่งมานี่หนูเดินแอคเลยนะพี่เพชรจ้าเรียกนี่หนูหันช้าเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เออ
เข้าใจไหมถ้าถูกเลยหนึ่งมาหกสิบล้านนี่แบบพี่เพชรจ้าเรียกโกะ
ค่ะ
อะไรเหรออย่างนี้เลยนะ
<laughs>
เข้าใจได้
คือคือมันแค่เราหนึ่งคือเราเราเราช่วยพ่อค้าแม่ค้าสองเราได้ลุ้นสามก็คือถ่ายทำเป็นคอนเทนต์เพราะว่าคนใน TikTok เนี่ยเขาจะชอบมาลุ้นกับเราว่าเฮ้ยมึงซื้อมาถูกเยอะถูกน้อยอย่าลืมอย่าลืมตรวจด้วยนะอย่าลืมตรวจด้วยนะบางคนก็คือส่วนใหญ่แล้วเอาจริงส่วนใหญ่เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์จะอวยพรให้เราถูกเลยหนึ่งถูกเลยหนึ่งนะจะได้มีมีตังค์ทำคอนเทนต์ต่อไปอะไรเงี้ยเขาก็อวยพร ไม่มีอะไรหรอกครับหนูแค่รู้สึกว่า เอ่อมันมันอยู่ที่ว่าวิธีคิดของแต่ละคนหนูว่าหนูก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าคนที่มาคอมเมนต์ผิดนะต้องบอกก่อน
ค่ะ ค่ะ
โอเคอ่ะ
แต่ว่าผิดของหนูเนี่ยเวลาหนูทำแบบนี้หนูก็ไม่ผิดเช่นกันเพราะว่าหนูไม่ได้ไปเอาตังค์ใครมาซื้อ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะลุ้นแล้วก็อยากจะแบบว่าตื่นเต้นไปด้วยกันกับทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกติดตามพี่โก้ในช่องทางไหนได้บ้างคะ
<laughs> โอ้ยหนูไม่ได้ซื้อทุกงวดหรอกพี่เป๊กกี้ก็ ดูใน YouTube โก๊ะตี๋อารามบอยแล้วก็ใน
แล้ว TikTok ล่ะ
ในใน TikTok ก็มีชื่อโก๊ะตี๋อารามบอยหรือจะแบบอยากมาซื้อต้นไม้ก็เข้ามาในสวนสนุกแคคตัสมีทั้ง TikTok มีทั้ง Facebook
อ่า
เรื่องบอลซะหน่อยไหมเฮีย
เรื่องเรื่องบอลหน่อยดีกว่าบอลยูโรจบไปแล้วตอนนี้
อ่ะได้ที่เฮียได้ดิ
พรีเมียร์พรีเมียร์กำลังจะเปิดแล้วได้ข่าวว่าเป็นแฟนหงหงแดง
วะ
ใช่ไหม
เต็มข้อล่อเต็มแข้งเฮีย
อ่าช่วงนี้เห็นไลฟ์เรื่องฟุตบอลแทบจะทุกวันด้วยโม้ให้
อ่า
ทุกวันเลยคุยเรื่องข่าวข่าวอิเลเคขาใน
ฟังหน่อยหงแดงปีนี้
YouTube คุยทุกวันมีเรื่องจิปาถะสเพเหระคุยทุกวัน
เออมีอะไรอัปเดตไหมหงแดงมีอะไรดีไหมซีซั่นนี้
อย่าพูดเลยยิ่งพูดยิ่งอาย
<laughs>
แมนยูแมนยูเขาปิดตำนานสี่สิบแปดชั่วโมงไปแล้วเดี๋ยวนี้สี่สิบแปดนาทีเขาปิดดีลแล้ว
ดีลนะ
ลิเวอร์พูลยังไม่ได้สักตัวเลย
โอ้ยเอาวันนี้ขอบคุณพี่โก้มากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้มีความสุขค่ะ
ตอนนี้ก็ก็ท่านวันไหนว่างก็จะอยู่สวนสนุกแคคตัสเนี่ยบรรยากาศสวนเป็นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อนี่ร้านพี่โก้เหรอที่สวนพี่โก้เหรอ
ที่สวนครับที่สวนครับที่สวนครับ
อุ้ยแพนกล้องให้ดูหน่อยได้ไหมล่ะต้นไม้อยู่ไหนอะเวลาจะหมดแล้วด้วยขอดูหน่อย
อ่าโอเคโอเค
อ่าขอดูหน่อย
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจะเป็นที่นอน
อ๋ออยู่ใกล้ๆ
อันนี้อันนี้นอนเปลนะฮะ
อ่าค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูต้นไม้นะครับ
อ๋อ
โอ้โหอันนี้พาทัวร์พาทัวร์
<laughs> พาทัวร์หน่อยพาทัวร์หน่อยเวลาจะหมดแล้วพี่โก้
โอเคโอเคโอเคอ่ะนี่นี่นี่
บอกสถานที่ก่อนอยู่ที่ไหนเนี่ยเผื่อใครอยากไปเที่ยว
โอ้โห
ตั้งอยู่ที่ไหนคะสวนนี้อยู่ที่ไหนพี่โก้
อ๋อ เป็นสวนปิดเป็นสวนปิดมาติดตามในเพจพอครับ
โอเค
อ่า
งั้นวันนี้ขอบคุณมากนะคะโอ้โหเยอะเลยต้นไม้สวัสดีค่
เออ
ขอบคุณครับ
ะ
เฮงๆรวยๆปังๆครับพี่โก้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
ครับัแหมก็อย่างเรื่องราวการเสี่ยงดวงซื้อลอตเตอรี่จริงๆถูกกฎหมายใครจะเอาเงินตัวไปซื้อเท่าไหร่ก็เรื่องของเขาเถอะ
คร บ มันเงินของเขาเขาไม่ได้เอาเงินเธอไปซื้อไม่ต้องไปยุ่งกับเงินคนอื่นนะจ๊ะ
เออ ใช่ไหม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง